หมอก้องปลื้มใจโตโน่ฟาดใครพูดเพื่อ มันใช่เวลาไหมอย่าอคติคนโยงหมอฤทธิ์ ปมร้อนระอุยังไม่จบ หมอก้องปลื้มใจโตโน่ฟาด ปลื้มใจโตโน่ฟาดใครพูดเพื่อมันใช่เวลาไหมอย่าอคติคนโยงหมอฤทธิ์จากโครงการหนึ่งคนไหว้หลายคนให้กับการไหว้ข้ามแม่น้ำโขงของโตโน่ภาคินท่ามกลางกระแสดราม่าถาโถมมามากมายล่าสุดแม้ภารกิจดังกล่าวจะจบลงไปแล้วแต่โลกโซเชียลก็ยังมีการแสดงความคิดเห็นหลากหลายมุมมองกันอยู่ ล่าสุดโซเชียลแห่แชร์นายแพทย์สรวิทย์สุบุญหรือหมอก้องนักแสดงหนุ่มที่ออกมาเคลื่อนไหวหลังหมอฤทธิ์เลืองฤทธิ์ฝากถึงโตโน่ต่อให้พี่ช่วยว่ายข้ามแม่น้ำโขงสิบรอบได้เงินบริจาคมากกว่า หนึ่งพัน ล้านหมอพยาบาลก็เหนื่อยเท่าเดิมและประเด็นการจัดการของระบบสุขภาพและการรับบริจาคอุปกรณ์ทางการแพทย์จนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นโซเชียลต่างๆนานานั้น หมอก้องได้เคลื่อนไหวร่วมส่งกำลังใจให้โตโน่พร้อมทั้งฝากถึงข้อความซึ่งคนโยงว่าน่าจะหมายถึงหมอฤทธิ์ ด้วยว่าพูดเพื่อหวังดีเหรอมันใช่เวลาไหมใครทำอะไรได้ก็ช่วยกันสิจะรอคนนั้นคนนี้มาทำทำเพื่ออะไรคนมีหน้าที่หลักๆเขาก็ทำอยู่ไม่ใช่ไม่ได้ทำอย่าอคติเพียงแต่อาจจะทำได้ ยังไม่ถึงระดับที่น้องพอใจ ก็นี่ไงมีคนมาช่วยเท่าที่เขาทำได้อยู่นี่ไง จากหนึ่งคนกลายเป็นหลายๆคนช่วยกันบริจาคก็ การบริจาคเป็นทางที่พวกเขาสามารถช่วยได้เขาเลยทำให้เขาไปแก้ไขโครงสร้างสาธารณสุขหรือไงไม่เห็นด้วยก็น่าจะเฉยๆไว้คนที่เขาทำเขาพร้อมเหนื่อยให้กับส่วนรวมแม้คนที่ไม่เห็นด้วยกับกิจกรรมด่าเขาเปล่าๆก็ยังได้ประโยชน์ไปด้วยเพราะเขาทำเพื่อส่วนรวม จริงๆผมไม่ได้สนิทกับโตโน่แต่ในฐานะแพทย์คนหนึ่งกล้าพูดได้เต็มปากว่าหมอคนนี้เห็นสิ่งที่ไม่โนทำแล้วปลื้มใจหายเหนื่อยครับ ยิ่งเห็นว่า มีคนร่วมบริจาคมาเยอะขนาดนี้ก็ยิ่งหายเหนื่อยมันหายเหนื่อยเพราะเห็นว่าในสังคมยังมีคนกลุ่มหนึ่งไม่เล็กด้วยที่เห็นใจพวกเราและอยากช่วยเหลือพวกเราด้วยวิธีการที่พวกเขาทำได้ขอบคุณมากครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความเห็นนะครับของหมอก้องที่ออกมาโพสต์ถึงเรื่องราวนะครับของดราม่าที่เกิดขึ้นนะครับที่กับกิจการกับกิจกรรมนะครับหนึ่ง หนึ่งคนไหว้หลายคนให้นะครับก็อย่างที่บอกว่าแต่ละคนก็มีมุมมองที่แตกต่างกันไปนะครับอะไรที่เป็นประโยชน์ก็ รับไว้อะไรที่ มีข้อติชมก็รับไปปรับปรุงแก้ไขก็แค่นั้นเองครับก็มีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังครับ